สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาพม่าด้วยกันต่อนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาด้านในเดี๋ยวเรามาท่องศัพท์ด้วยกันก่อนค่ะ คำแรกคำว่าฉลาดหรือเก่ง รอแด รอแด คำว่าสวย ลาแด ลาแด คำว่าดีค่ะ กองแด กองแด โชคดี กันกองแด กันกองแด ขยัน โจซาแด โจซาแด คำว่าชอบ ใจแด ใจแด คำว่าแพงค่ะ เซจีแด เซจีแด หลังจากที่เราท่องศัพท์แล้วนะคะ เราจะนำมาประกอบกับโครงสร้างง่ายๆของวันนี้ค่ะ นั่นก็คือจุดๆๆไล่ด่า ในภาษาไทยนะคะ จะแปลว่าจุดๆๆจังเลย เราก็เอาคำศัพท์ที่เราท่องเมื่อกี้มาใส่ด้านหน้าค่ะ ก็จะได้เป็นคำคำหนึ่งที่พูดบ่อยมากๆเลยในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น เก่งจังเลย เราก็จะพูดว่า ต่อไล่ด่า ต่อไล่ด่า เดี๋ยวเรามาฝึกเนื้อหาด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ สวยจังเลย ล่าไล่ด่า ล่าไล่ด่า ดีจังเลย กองไล่ด่า กองไล่ด่า โชคดีจังเลย แก่งกองไล่ด่า แก่งกองไล่ด่า ขยันจังเลย โจซาไล่ด่า โจซาไล่ด่า ชอบจังเลย ใจไล่ด่า ใจไล่ด่า แพงจังเลย เซจีไล่ด่า เซจีไล่ด่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนี้นะคะ เราจะมาฝึกพูดเป็นประโยคกันค่ะ เริ่มจากประโยคง่ายๆแบบนี้ก่อนนะคะ เขาสวยจังเลย ตูกะลาไล่ด่า ตู่ตัวนี้นะคะ แปลว่าเขาใส่กะด้วยนะคะ กะเนี่ยบ่งบอกความเป็นประธานเฉยๆค่ะ ไม่ได้มีความหมายอะไรนะคะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ ตู่กะลาไล่ด่า เขาสวยจังเลย คนเมียนมานะคะ ในประโยคนี้เขาสามารถพูดได้อีกแบบนึงค่ะ ความหมายเดียวกันเลยนะคะ นั่นก็คือ ตู่กะลาแดเนาะ ตู่กะ လှတယ်နော် เขาสวยจังเลย เพื่อนๆก็สามารถเลือกเอานะคะว่าเราจะพูดประโยคแบบไหนก็ได้นะคะ ความหมายเหมือนกันวันเอามาให้ทุกคนได้ฝึกทั้งสองรูปแบบค่ะ ประโยคต่อมานะคะ คุณแม่ของเขาสุขภาพดีจังเลย ตู้อเมกะจันมาเยกองไลดา ตู้ แปลว่าเขา อเมแปลว่าคุณแม่ค่ะ ในประโยคนี้นะคะ เขาซ่อนคำว่าแยะเอาไว้ค่ะ แยะตัวนี้นะคะ แปลว่าของ เวลาคนเมียนมาเขาพูดเร็วๆนะคะ เขาพูดสั้นๆเนี่ย เขาจะตัดแยะทิ้งค่ะ เขาจะตัดแยะทิ้ง แล้วก็ใส่เอากามินแทน ตึ๊กตรงนี้ค่ะ จากเดิมนะคะที่ออกเสียงว่าอะไรคะ จากเดิมที่ออกเสียงว่าตู่ พอใส่เอากามินตรงนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนเสียงค่ะ เป็นตุ เขาจะเปลี่ยนเสียงเป็นตุนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ประโยคนี้เราสามารถพูดได้สองแบบค่ะ คือ ตู่แยะอเม คุณแม่ของเขา หรือ ตุอเม คุณแม่ของเขาก็ได้ค่ะ ถ้าเขาพูดสั้นๆนะคะ อย่าลืมนะ เขาจะตัดแยกทิ้งค่ะ แล้วใส่เอากามินทำให้เกิดการเปลี่ยนเสียงค่ะ จากตู่เป็นตุนั่นเองนะคะ จันมาเย นะ คำนี้ค่ะ จันมาเย แปลว่า สุขภาพ กองไล่ด่า ดีจังเลยนะคะ เมื่อกี้เราฝึกมาแล้วนะ คุณแม่ของเขา ตุอเมกะ สุขภาพดีจังเลย จันมาเยกองไล่ด่า จันมาเยกองไล่ด่า หรือเราจะพูดได้อีกประโยคนึงค่ะ ตุอเมกะ จันมาเยกองแดนอ ตุอเมกะ จันมาเยกองแดนอ ประโยคต่อมานะคะ พวกเขาโชคดีจังเลย เมื่อกี้เราเรียนมาแล้วว่า ตู่แปลว่าเขานะคะ ในภาษาพม่าค่ะ ถ้าเราอยากพูดว่าพวกเขา พวกเขาให้เราใส่โดไว้ข้างหลังค่ะ อ่า ให้เราใส่โด นะ ให้เราใส่โดไว้ข้างหลังนะ พวกเขาก็เลยกลายเป็น ตู่โด ตู่โด โชคดีจังเลย ကံကောင်းလိုက်တာ พูดภาษาพม่าพร้อมกันอีกครั้งค่ะ พวกเขาโชคดีจังเลย သူတို့ကံကောင်းလိုက်တာ သူတို့ကံကောင်းလိုက်တာ หรือพูดได้อีกประโยคนึงค่ะว่า သူတို့ကံကောင်းတယ်နော် သူတို့ကံကောင်းတယ်နော် ประโยคต่อมานะคะ มองมองขยันทำงานจังเลย มองมองเป็นชื่อคนนะคะ มองมองกะ အလုပ်ကြိုးစားလိုက်တာ အလုပ်ကြိုးစား ไฮไลท์เลยนะคะ အလုပ်ကြိုးစား แปลว่า ขยันทำงาน แล้วเราก็ใส่လိုက်တာ ไว้ข้างหลัง ที่แปลว่า จังเลย ง่ายไหมคะ ประโยคนี้นะคะ พูดพร้อมกันค่ะ มองมองขยันทำงานจังเลย เป็นภาษาพม่าจะพูดว่า มองมองกะ အလုပ်ကြိုးစားလိုက်တာ มองมองกะ အလုပ်ကြိုးစားလိုက်တာ หรือเราสามารถพูดได้อีกประโยคนึงค่ะว่า มองมองกะ အလုပ်ကြိုးစားတယ်နော် มองมองกะ အလုပ်ကြိုးစားတယ်နော် ต่อมานะคะ บ้านหลังนี้แพงจังเลย ဒီအိမ်ကဈေးကြီးလိုက်တာ ဒီตัวนี้ ဒီตัวนี้นะคะ แปลว่านี้ เอง เอง แปลว่า บ้าน คนไทยนะคะ พูดว่าบ้านหลังนี้ ในภาษาพม่าจะพูดว่า ဒီအိမ်က ဒီအိမ်က นะ บ้านหลังนี้ แพงจังเลย ဈေးကြီးလိုက်တာ ဈေးကြီးလိုက်တာ เดี๋ยวเราพูดภาษาพม่าพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บ้านหลังนี้แพงจังเลย ဒီအိမ်ကဈေးကြီးလိုက်တာ ဒီအိမ်ကဈေးကြီးလိုက်တာ หรือพูดได้อีกประโยคนึงค่ะว่า ဒီအိမ်ကဈေးကြီးတယ်နော် ဒီအိမ်ကဈေးကြီးတယ်နော် เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับโครงสร้างง่ายๆในวันนี้ที่ขอบอกเลยว่าเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อนๆอย่าลืมจดออกมาฝึกพูดให้บ่อยๆ กดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นได้เก่งภาษาพม่าไปพร้อมกับเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้วันต่อนะคะ ติดตามกันต่อได้ทั้งช่องทางเพจและก็ช่องทาง YouTube ค่ะ แล้วเราจะเก่งภาษาพม่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย ตาตา